วันนี้วันที่ 12 ตุลานะคะ ตรงกับวันเกิด ก็คือวัวคลอดลูกตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ได้ตัวเมียเป็นลูกของ cy096 นะคะ มื้อนี้เราก็สิมาป้อนหญ้าเนาะ แบบว่า มันเป็นหญ้านรกจักรพรรดินะคะ ที่ตัดมาแล้วมันเหลือลำ เราก็มาหักให้มันกินจั่งซี้ มันก็กินดีนะ ดูสิ นางก็คงมีความสุข เราก็ป้อนมันยัดเข้าไป อ่ะ กินลูกกิน ยัดเข้าไปทีละยอด มันก็สิแซ่บ มันก็สิหวาน ลูก CY นะคะ ได้ตัวเมียสีแดงแป๊ดเลย พลอยใส หนอกบักใหญ่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษากลางตะโหนกเนาะ ตะโหนก นางก็เป็นลูกของแม่หงเหินนะคะ กินลูกกิน อ่ะ อ่ะ เนี่ย เราก็คอยยัดจั่งซี้ มันก็กินอยู่เดะ น่ะ แก มัน คือมันอวบ มันอวบอะ ลำมันอวบเนาะ มันก็กินดี คือเป็นมือใหม่เลี้ยงวัวค่ะ เลี้ยงวัวมา 7 ปีแล้วมือใหม่ <laughs> ค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็จะยัดเข้าไปอีกนะคะ ทีละยอด ทีละยอด มันก็กิน เห็นไหม งับ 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 โอ้ย กินดี กินดี เดี๋ยวแม่ไปตัดมาให้ใหม่นะจ๊ะ นะจ๊ะ ตัด ตับ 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 เออ ลูกเธอก็อยู่นี่แหละ สาเหตุที่ผูกแบบนี้นะคะ ก็คือ ไม่ให้เขา ประมาณว่าไม่ให้เขา ซะหญ้าไปใส่ขี้อะค่ะ เออ กิน